ซับซ้อนมากๆเลยครับ เรื่องของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ที่เอ่อมีคนพูดถึงกันหนาหูมากเลยโลกออนไลน์ว่าอาจจะเป็นวันสำคัญเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองในกัมพูชา
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ที่มันสำคัญกว่านั้นคือ เรื่องนี้มันโยงกับชีวิตคนไทยที่ติดค้างอยู่ในสถานการณ์เอ่อเรียกว่าอันตรายมากที่นั่น
อืม ใช่ค่ะ มีคนไทยจำนวนไม่น้อยเลยที่ได้รับผลกระทบ
ครับ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็มาจากการรวบรวมวิเคราะห์จากหลาย ๆ แหล่งเลยนะครับ ทั้งข่าวออนไลน์คลิปต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญคือมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญที่เขาตามเรื่องนี้แบบเอ่อใกล้ชิดมาก ๆ
ค่ะ เราพยายามประมวลข้อมูลให้รอบด้านที่สุดค่ะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจภาพรวมทั้งหมดว่าไอ้สถานการณ์ร้าย ๆ ที่คนไทยเจออยู่เนี่ย มันไปเกี่ยวไปโยงกับเกมการเมืองระดับประเทศ ระดับมหาอำนาจได้ยังไง โดยมีวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเนี่ยเป็นเหมือนหมุดหมายสำคัญที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษ